สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับเฮียหมูพาบวกนะครับผมวันนี้เฮียหมูก็เตรียมงบกันมาที่ สามพัน บาทนะเรามาอยู่กันที่บาคาร่าค่ายเซ็กซี่นะครับผมมาครับผมเรามาถึงเราก็เลือกโต๊ะตามที่เราถนัดเลยนะใครถนัดเค้าไพ่แบบไหนแนะนำเล่นตามที่ตัวเองถนัดนะครับผมมาผมขอเลือกเป็นโต๊ะสองนะกำลังกำลังเข้ารูปแบบสองตัดสองเลยนะโต๊ะสองสวยๆนะแบบนี้ ไปครับไม้แรกโอ้โหไม้แรกตัดแดงแน่นอนนะทุกคนรูปแบบเค้าไพ่หลักเป็นแดงนะเป็นสองตัดสองนะรูปแบบเค้าไพ่หลักก็สวยนะจุดทึบก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะไม้นี้มีโอกาสออกแดงค่อนข้างจะสูงพอสมควรเลยนะทุกคนมาแล้ว player เปิดสี่มาเราเปิดเป็น ace มานะลุ้นใบสองนะโอ้โหต้องลุ้นใบสามนะจังหวะนี้ยังไง เปิดมาเราสี่แต้มนะหวานเจี๊ยบครับผมบวกไปอีก สองพันแปดร้อย นะทุกคนไม้นี้เอาเรื่องนะครับผม มาถ้าเป็นเค้าไพ่หลักรูปแบบสองตัดสองไม้ต่อไปก็ยังต้องเป็นแดงอยู่นะทุกคนรูปแบบสวยนะตอนนี้นะใครจะตามต้องรีบตามเลยนะสำหรับบาคาร่าโต๊ะสองค่ายเซ็กซี่นะทุกคนมาครับรูปแบบสำหรับเค้าไพ่หลักเดี๋ยวเราเล่นตามรูปแบบเค้าไพ่หลักนะทุกคนเค้าไพ่หลักให้เป็น banker นะสำหรับไม้นี้นะทุกคน ไม้ขีดก็กำลังจะเข้ารูปแบบสองตัดสองนะ มาไม้เราซ้ำเป็น banker ตัวเดิมนะขอ all in เลยนะมั่นใจนะว่ามาต่อแน่นอน เปิดมาเลยครับผมไม้นี้ยังไง ไม้แรกเปิดฝั่งนู้นโอ้โหโก้งไปยังไงสามแต้มเราห้านะลุ้นใบสามเรียบร้อยครับผมบวกไปอีกครับบวกไปอีก ห้าพันห้าร้อย นะครับผมโอ้โหไม้นี้รู้เรื่องนะ ตอนนี้กำไรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทแล้วนะทุกคนทุนแค่ สามพัน เท่านั้นสองไม้รู้เรื่องนะตอนนี้สองไม้กำไร เจ็ดพัน เลยมาไม้นี้มีโอกาสตัดเป็น player ค่อนข้างสูงนะเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน รูปแบบกำลังสวยนะตอนนี้นะใครจะตามต้องรีบเลยนะทุกคนตอนนี้เวลานี้เท่านั้นนะ มาไม้นี้เราก็ all in ไปที่ player นะทุกคน ไปครับผมรูปแบบสวยมากนะตอนนี้นะ พยายามหาห้องที่รูปแบบสวยๆนะเราจะเล่นง่ายนะทุกคนมาเราเปิดเจ็ดแต้มมายังไงใบสองเรียบร้อยครับผมแบบนี้ลุ้นใบสามฝั่งเขาเลยไปเรียบร้อยครับเขาหกแต้มนะเราก็หวานเจี๊ยบไปครับผมบวกไปอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะโอ้โหรูปแบบสวยนะรูปแบบสวยยังไงก็บวกแน่นอนนะทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ต้องพึ่งสูตรนะทุกคนพึ่งรูปแบบเค้าไพ่นะทุกคน ถ้าห้องไหนเค้าไพ่สวยนะมีโอกาสที่เราจะแทงแล้วเสียน้อยมากนะทุกคน มาไม้นี้โอกาสจะเป็นสองตัดสองเหมือนเดิมไม้นี้ต้องเป็น player เหมือนเดิมเดี๋ยวไม้นี้เราซ้ำเป็น all in ที่ สองหมื่นสองพัน เลยแล้วกันนะผมมั่นใจว่าไม้นี้เป็นน้ำเงินต่อแน่นอนนะถ้าไม้นี้เราบวกนะเราเลิกเลยครับผม มา เปิดมาโอ้โหโก้งใบสองจังหวะนี้ใบสองต้องลุ้นใบสองแล้วเราอ่ะเปิดมาป๊อกแปดโอ้โหสวยครับผมแบบนี้บวกไปเลยครับผมบวกไปอีก สองหมื่นสองพัน นะเลิกกันเลยนะผมโอ้โห สามสี่ไม้เท่านั้นนะแล้วรูปแบบเป็นสองตัดสองแบบยาวๆเลยนะครับผมโอ้โหไพ่หมดพอดีเลย มาดูกันครับว่าเราได้กำไรไปเท่าไหร่นะเดี๋ยวเงินยังไม่ดีนะเดี๋ยวสงสัยต้องกดไปหน้าล็อบบี้แล้วกันนะเดี๋ยวเรากดออกไปหน้าล็อบบี้แล้วกันนะทุกคนไป เราได้กำไรมาที่ สี่หมื่นสองพัน บาทนะทุกคนโอ้โหจุกๆไปเลยสำหรับใครที่อยากบวกอยากตามแบบนี้นะสามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับผมเรามีกลุ่มกิจกรรมทายผลบาคาร่านะครับผมทายถูกสิบไม้นะทุกคนรับไปเลยสามร้อยบาทนะไม่ต้องทำ turn นะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ